ครับตอนนี้ก็อยู่กับท่านลูกค้านะครับที่มาในทริปท่องเที่ยว คูโบต้าเจริญชัยพาเที่ยวนะครับเยี่ยมชมโรงงานอมตะซิตี้แล้วก็ คูโบต้าฟาร์มนะครับวันนี้ก็เป็นวันเดินทางเป็นวันที่ 3 ของการเดินทางนะครับก็ท่านลูกค้าแต่ละท่านนะครับผมเองในฐานะของผู้บริหารของบริษัทคูโบต้าเจริญชัยนะครับก็อยากจะ ทราบถึงความประทับใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากท่านลูกค้าที่นั่งอยู่ ข้างๆผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้มาท่องเที่ยวกับ คูโบต้าเจริญชัยได้ไปสัมผัสสายการผลิตนะครับได้ไปเยี่ยมชม คูโบต้าฟาร์มชมนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่นะครับแล้วก็การดูแลของพวกเราทีมงานคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีแล้วก็สยามคูโบต้า ลูกค้ามีอะไรที่จะนะครับ พูดนะครับในส่วนตรงนี้บ้างครับเริ่มจากพี่แสวงก่อนครับพี่ ไม่เลยครับ
ผมก็ประทับใจครับ ในการเดินทางตลอดทั้ง 3 วันนี่ครับ ตั้งแต่เริ่มขึ้นรถมาวันแรกเลยครับ พนักงานต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยครับ ทั้งฟาร์มทั้งโรงแรมโอเคครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อประทับใจที่สุดประทับใจอะไรครับพี่
ฟาร์มครับผม
ฟาร์มเลยเนาะ
ฟาร์มได้ทดลองขับรถ
โอ้
52 รุ่นใหม่
ครับแรงไหม
แรงครับ
โอ้โห
สะใจมากเลยครับ
สะใจเลย
สะใจครับ
นะครับนี่นะครับได้เห็นนวัตกรรมด้วยเนาะ
นวัตกรรมเครื่องยนต์ทุกอย่างของคูโบต้าฟาร์ม
ครับขอบคุณมากครับพี่แสวงครับ ขออนุญาตคุณพ่อครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมป๊อปเอมครับ ก็ได้มาเที่ยวชมกับ เจริญชัยคูโบต้าครับก็ มีความรู้สึก ดีใจและภาคภูมิใจมากนะครับ ได้รู้ถึงสาย พานการผลิต คูโบต้า
ครับ
มีความมั่นใจในการจะใช้ ผลิต ความ รถแทรกเตอร์ของคูโบต้าต่อไปนะครับถ้าต้องการอีกก็คงจะใช้ต่อไปนะครับ
ครับ
และได้ความรู้จาก ฟาร์ม นะครับคูโบต้าฟาร์มนะครับ จะไปปรับใช้กับ ครอบครัวตัวเองนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่รุ่นต่อไปนะครับแล้วก็อยากให้รุ่นต่อไป มารับ ผล แบบนี้นะครับได้มาแบบของผมอีกจะได้
ได้มา
ก้าวไกลไปต่อไปนะครับขอบคุณเจริญชัยเป็นอย่างมากนะครับ
ครับคุณแม่เชิญครับเป็นยังไงบ้างอยากให้พูดถึงในมุมมองการดูแล ลูกค้าเป็นยังไงบ้างดูแลดีไหม ครับเชิญเลยครับ
การดูแลลูกค้าของเจริญชัย ของคูโบต้าเนาะค่ะเนาะ ประทับใจค่ะ อบอุ่น
อบอุ่น
ประทับใจค่ะ
ครับ
ครอบครัวเดียว
ตลอดการเดินทาง
อาหารอร่อยไหมแม่
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
มีความเป็นกันเองตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะตลอดการ3 วันเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ครับใช่ครับ
ขอบคุณคูโบต้าค่ะ
คิดไว้ไหมว่าเอ๊ะ ซื้อคูโบต้าจะได้มาเที่ยวเนี่ยเกินฝันหรือว่ายังไง
เกินฝันค่ะ
เกินฝันเลยเนาะไม่คิดว่า
ค่ะ
ซื้อคูโบต้าจะได้มาท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมโรงงานใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะไม่คิดเลยว่า
อืม
ไอ้เจริญชัยคูโบต้าจะเป็นกันเองขนาด
อ่าอยากให้มีจัดแบบนี้
อยาก
บ่อยๆไหม
ค่ะอยากให้มีจัดแบบนี้
อ๋อ ครับอยากไปที่ไหนอีกไหมครับ
โอ้ย
นอกจากฟาร์มนอกจากสายพานการผลิต
อันนี้เนาะ
อยากให้เจริญชัยจัดไปที่ไหนอีกไหม
อันนี้ก็ ยัง
<laughs>
ขอให้เจริญชัยเป็นคน จัดที่ความมั่นใจค่ะว่าสิ่งที่ให้มา
ถ้าเชิญอีกไปอีกใช่ไหม
ไปอีกค่ะ
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านต่อไปครับคุณพ่อศรีครับเป็นไงครับคุณพ่อครับ
ครับผมอ่อนศรีดีใจครับที่ทาง บริษัทคูโบต้าได้จัด พาเที่ยวพาชมฟาร์มพาชมของเครื่องจักร ไม่มีบริษัทไหนพานำเที่ยว แบบเหมือนคูโบต้าเจริญชัยเลยครับ ดีใจครับ มา3 วัน เจริญชัยพามาดูงาน
ครับ
ที่ฟาร์ม ที่บริษัท
ครับ
และก็ที่พักโรงแรมสะอาดอาหารอร่อย
อร่อยโอ้โหปาร์ตี้
อาหารอร่อย ปาร์ตี้ก็
สนุก
สนุก
โอ้โห
ครับ
ครับถือว่าให้กี่คะแนนครับพ่ออ่อนศรี
คูโบต้า ค่ามีร้อยให้ร้อยเลยครับ
ให้ 100 เลยนะครับ
ให้ร้อยเลย คูโบต้าจริงใจ
จริงจัง
จริงจัง
เออ
จริงใจจริงจัง
จริงใจ จริงใจให้บริการ
จริงใจให้บริการ
ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นเนาะ
ทุกนาทีที่ ครับครับครับ
จากท่านลูกค้า เป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างนะครับยังมีบนรถอีกนะครับ เรามาทั้งหมด40ท่านนะครับผมในนามของ ผู้จัดการบริษัทคูโบต้าเจริญชัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับที่เปิดโอกาสดีๆนี้ให้กับ บริษัทคูโบต้าเจริญชัยได้พาลูกค้านะครับเข้าไป เพิ่มนะครับความรู้องค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ไปสร้างความมั่นใจที่ลายการผลิตนะครับในครั้งนี้ บริษัทเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางท่านลูกค้านะครับ ทุกๆท่านที่ไปแล้วนะครับจะได้ความรู้นะครับจะได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถบอกต่อนะครับแบรนด์คูโบต้าเราเป็นแบรนด์ระดับโลกและก็บริษัทคูโบต้าเจริญชัยเราก็เป็น บริษัทที่มียอดขายเป็นระดับหนึ่งของประเทศนะครับก็ฝากผู้บริหารด้วยนะครับว่าลูกค้าเรียกร้องอยากให้มีโครงการนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคูโบต้าเจริญชัยของเราสโลแกนคือ จริงจังจริงใจ ให้บริการเ